ขบวนแคนใหญ่ เทศบาลเมืองกระนวน แนวคิดการออกแบบประกอบด้วย การนำเสนออัตลักษณ์ของแคน นำเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่มาจากภูมิปัญญาของบรรพชนชาวอีสาน ถือเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ให้เสียงไพเราะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สร้างเสียงประสานได้ในตัวเอง บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวพื้นเมือง ชาวพื้นบ้านบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงได้เป็นอย่างดี แคนใช้ในการบรรเลงเพลง หรือหมอลำศาสนพิธี เทศกาลงานบุญประเพณีของชาวอีสาน ซึ่งแคนเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกระนวน ที่ให้ความเพลิดเพลิน และมีคุณค่าด้านพิธีกรรมของชุมชน เสียงแคนและการแสดงที่มีแคนเป็นส่วนประกอบ ทำให้ผู้เข้าร่วมในกิจกรรมมีความสนุกสนานบันเทิง ปิติยินดี นอกจากนั้นมีผู้คนชาวอีสานแห่พระพุทธรูปปางสมาธิหนึ่งองค์ แห่แหนกันเป่าแคน มีทั้งขี่ม้าสองตัว ขี่ช้างหนึ่งเชือก ขนาบข้างด้วยพญานาคเกี้ยวข้างละสามตัว